สวัสดีครับวันนี้สวนสีดานะครับสีดาการ์เด้นนะครับจะพาท่าน ผู้ชมนะครับ มาชมบรรยากาศยามเย็นนะครับที่ สวนสีดานะครับอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เราพาชมชมพุทราครับ อันนี้เป็นหิมะขาวนะครับเบอร์สิบสามนะครับ เราลงไว้ทั้งหมดที่สวนตอนนี้ลงไว้ที่สามเบอร์นะครับ จะมี เบอร์สิบสองน้ำอ้อยนะครับแล้วก็จะมี หิมะขาวแล้วก็หยกขาวนะครับ ตอนนี้ฝั่งทางนู้นจะเป็นเบอร์สิบสองนะครับ นี่อันนี้เป็นสิบสามนะครับ สิบสาม ตอนนี้โรงเรือนของเรานะครับประยุกต์ มีทั้ง เป็ด ไก่ ไข่นะครับ ไก่งวงนะครับ ไก่ไข่ครับมีห่าน มี เป็ดประหลาด ครับ มีไก่ต๊อก มีไก่ต๊อกอันนี้จะเป็น หยกขาวนะครับเป็นหยก อันนี้เป็นหิมะขาวครับหิมะขาวเบอร์สิบสามอยู่นะครับ นี่พาท่านผู้ชมมาดูอันนี้เป็น สารน้ำอ้อยครับ อันนี้เป็นน้ำอ้อยเบอร์สิบสองนะครับ เป็นสารน้ำอ้อยนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนตอนะครับ เปลี่ยนตอจาก สิบสาม เป็นสิบสองนะครับ แถวนี้ทั้งแถวนะครับเราจะเป็น เบอร์สิบสองนะครับ เพื่อเป็นกระจายให้มี หลากหลายนะครับทั้งสิบสอง สิบสามแล้วก็หยกขาว ที่เข้ามาใหม่นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศ ในสวนครับมีเสียงห่านเสียงเป็ดเสียงไก่ ครับ มีไก่งวงมีไก่ต๊อกนะครับอันนี้เราเอาไก่เข้ามาปล่อยใน โรงเรือนนะครับ ให้ไก่กินหญ้า โดยเราไม่ตัดหญ้าไม่ฉีดยานะครับ นะครับเอาแต่ขี้วัวมาใส่ขี้ไก่นะครับ ในสวนเรานะครับ นี่พาท่านผู้ชมมาดูนะครับ อันนี้เป็น เบอร์สิบสองเหมือนกันนะครับ อันนี้เรา เสียบยอดนะครับเปลี่ยนยอด ต้นตอตัวเดิมนะครับพอดีผม น้ำมันขังและรากมันเน่านะครับแต่ตอมันตาย ผมเลยมาลงใหม่แล้วก็เสียบใหม่นะครับตอนนี้กำลังแตกยอดขึ้นมาครับ นี่นะครับเราจะไม่ตัดหญ้า ไม่ตัดหญ้าไม่ฉีดยานะครับ ครับ นะครับ ปุ๋ยก็ใส่บ้างนะครับ แต่เราจะเน้นเป็นอินทรีย์ครับ นี่ก็คือบรรยากาศที่สวนตอนนี้เรามาปรับปรุงโรงเรือนครับ ให้มี อันนี้เป็นไก่งวง ครับ ไก่งวงครับ ครับไก่งวงพาท่านผู้ชมมาชมดูบรรยากาศ อันนี้เป็นเบอร์สิบสองครับ เบอร์สิบสองครับ สิบสองอันนี้ก็สิบสองครับ อันนี้จะเป็นโรงเรือนนะครับ เราทำไว้ให้ไก่ มาอยู่อาศัยในช่วงฝนตก นี้เป็นไก่ต๊อก ครับ ต๊อกไก่ต๊อกสีขาวครับ เป็นไก่ต๊อก ครับ ชมบรรยากาศเรายังไม่ได้เก็บพื้นที่นะครับพอดี กำลังสร้างโรงเรือนเสร็จ อันนี้เป็นเป็ดอี้เลี้ยงครับ เป็นเป็ดไข่ ครับสายพันธุ์จีน ครับ เราเอามาปล่อย มาเก็บไข่นะครับเลี้ยงมาระยะนะครับ นี่ก็ชมบรรยากาศครับ ครับ ครับผมวันนี้สวนสีดานะครับก็พาท่านผู้ชมมาดู บรรยากาศแบบสดๆ ตอนเย็นๆครับ ช่วงหกโมง กว่าๆนะครับ ครับมีบรรยากาศครับมีเป็ดมีเป็ดไข่ไก่งวงไก่ไข่นะครับ ครับผมครับวันนี้สวนสีดานะครับก็ ขอจบการนำเสนอนะครับ ผลงานของสวนสีดานะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดู ผลผลิตอื่นๆในวันถัดไปนะครับในคลิปคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ขอขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับได้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ